มีใครบางคนบอกว่า ธรรมชาติเยียวยาจิตใจ แต่ก่อนไม่เคยเชื่อนะ จนกระทั่งได้มาเห็นด้วยตัวเอง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราได้กลับมาเชียงใหม่ ที่บรรยากาศโคตรดีเลยแก ต่อจากนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศใต้เรากำลังเดินทางไปที่ดอยอินทนนท์แต่เจอหมอกข้างทางนี่สิ อดใจไม่ไหวเลยต้องถ่ายรูป และตอนนี้มุ่งหน้าสู่ลานกางเต็นท์ หลังจากนี้เราก็กางเต็นท์แล้วก็แยกย้ายไปพักผ่อน สวัสดีเช้าวันใหม่กับตีห้าครึ่ง ที่เราต้องขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นบนดอยอินทนนท์ ทางค่อนข้างมืดมาก แต่มีดาวอยู่สองข้างทางตลอดเลย ได้เวลาเดินกิ่วแม่ปางแล้ว อากาศหนาวจนควันออกปากเลยโอ้ เป็นไงล่ะ รสชาติ หอมเลยสิ และหลังจากนั้นเราก็เดินขึ้นไป สองถึงสาม ชั่วโมงจนกว่าจะถึงจุดหมาย พอถึงขึ้นมาแล้วอ่ะ มันสวยงามมากเลยอ่ะ จนลืมความเหนื่อยไปเลย อยากให้ทุกคนได้มาเห็นจริงๆนะ ยังไงใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีเพียงเราสองรักกันอยู่ ข้าง